ก็ แอล วี ไอ Next Gen เนี่ยก็ได้รับเกียรติกับทางศูนย์การแพทย์ กาญจนาภิเษกนะครับมหิดล วันนี้ก็ มาส่งมอบงานเป็น item ที่สอง ซึ่ง item ที่สองนั้นคือลิฟต์ขนสินค้านะครับลิฟต์ขนสินค้าตัวนี้ คุณสมบัติการใช้งานของเขาคือเขา จะใช้ ยกเฉพาะสินค้า เฉพาะสินค้านะครับห้ามโดยสารในตู้ลิฟต์จะไม่มีสวิตช์ปุ่มกดนะครับ และ ลิฟต์ขนสินค้าตัวนี้มีพิกัดในการยกน้ำหนักเนี่ยที่ ห้าร้อยกิโลกรัมนะครับจอดให้บริการสามชั้น แล้ว ระบบขับเคลื่อนตัวนี้ จะใช้ตัวรอกไฟฟ้าซึ่งอยู่ด้านบนเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออธิบายวิธีการใช้งานครับ ตรงนี้เราเรียกว่ากุญแจ key parking กุญแจตัวนี้จะมอบให้กับทางผู้ใช้งานที่มี ส่วนในการดูแลลิฟต์นะครับซึ่งก็ลิฟต์เหมือนรถนะครับเพียงแต่ว่าลิฟต์เนี่ยมันเคลื่อนขึ้นลงเฉพาะในปล่องลิฟต์แต่รถมันไปไหนมาไหนทั่วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เวลาจะใช้งานเริ่มต้นแบบนี้ครับ พอกด on ไปแบบนี้ ไฟโชว์ตรงนี้จะแสดงขึ้น เมื่อไฟโชว์แสดงขึ้นอันนี้หมายความว่าพร้อมใช้งานนะครับพอพร้อมใช้งานคนก็เข้ามาเปิด เปิดเสร็จแล้วก็ยกประตูขึ้นไป พอยกประตูขึ้นไปเสร็จเอาสินค้าใส่เข้าไปพอใส่สินค้าเสร็จไปแล้วก็ปิด นะครับพอปิดปิดเสร็จ ประตูนี้ถ้าไม่ปิดมันจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับขาขาเตะเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ครับแล้วมี micro switch อยู่ตรงนี้ นะครับถ้า ติดเสร็จปุ๊บ ชั้นสอง ลิฟต์ก็จะเริ่มทำงาน นะครับ ทีนี้ระหว่างที่ลิฟต์กำลังทำงานนั้นมี ฉุกเฉิน สามารถกด off ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ safety พอ จะใช้งานต่อไป กดได้ครับกรณีเกิด มีคนไม่เข้าใจนะครับมาเปิดประตู ลิฟต์ก็จะหยุดอันนี้คือระบบ safety นะครับ ลิฟต์ก็จะวิ่งขึ้นไปจอดชั้นสองเรียบร้อยแล้วระดับชั้นสองเป๊ะๆนะครับทีนี้วิธีการ เลิกใช้งาน เลิกใช้งานเราอาจจะ ให้กับทางคนที่เขา operate กลับไปนะครับเพราะว่าลิฟต์เนี่ยบางที มันเป็นช่องทางสำหรับการขนย้ายของที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องได้เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็ต้องเป็นการมีการควบคุมดูแลนะครับ แล้วตอนนี้เอ่อ พูดถึงวิธีการใช้งานมีใครมีข้อสงสัยไหมครับ เป็นลิฟต์ที่ใช้งานง่ายๆง่ายมากครับ แล้วทีนี้ระหว่างที่โซ่มัน เอ่อ โซ่เนี่ยรับน้ำหนักได้เจ็ดเท่ามันถึงจะขาดหมายความว่า ไม่มีไม่มีครับเพราะว่ามันตรงนี้เป็น capacity คือขั้นของ โอเค ตรงนี้ตรงนี้คือเอ่อสวิตช์กรณีที่ถ้าโซ่มันขาดไอ้สลักตรงนี้มันยื่นลงมาข้างล่างใช่ไหมครับพอยื่นลงมาข้างล่างมอเตอร์ก็จะตัดการทำงานเหมือนกัน เรียกว่า double safety
มอเตอร์ก็จะตัดด้วยอันนี้ก็จะดัน
ถูกต้องถูกต้องครับก็เอ่อ ระบบเอ่อลิฟต์ สาระสำคัญ safety ลิฟต์ดังนี้ครับแค่นี้ ก็ถ้ามีท่านใดสงสัยเพิ่มเติมสามารถ
อ่าจะถามว่าถ้าสมมตินะคะลิฟต์อยู่ชั้นสามแต่ถ้ากรณีคนที่อยู่ชั้นแรกแบบไม่ได้ดูว่าลิฟต์อยู่ชั้นสามแล้วเดินเข้ามาแล้วจังหวะที่กดลิฟต์เข้าไปจะมีเซ็นเซอร์
ไม่เอ่อตรงนั้นไม่ครับเพราะว่าคนเข้าไปในลิฟต์อ่ะเอ่อสมมติว่าลิฟต์ ลิฟต์อยู่ชั้นสาม แล้วก็ใช่มันจะต้องผันตลอดแล้วตอนนี้ว่าคนจะเข้าไปชั้นหนึ่ง คนไปรอเลยนะครับอันนี้คือเจตนาฆ่าตัวตาย
ก็คือไม่ได้มีเซ็นเซอร์
ไม่มีไม่ไม่มีเซ็นเซอร์แบบนั้นครับ
อ้าวเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าไอ้ลิฟต์ขึ้นมาแล้วชั้นล่างสุดแล้วก็ต้องปิดถ้าเกิดปิดลิฟต์ก็ต้องไม่ทำงานไม่ใช่หรอ
ใช่แต่ว่าเขาแบบบางทีรักไก่
แต่ว่าเมื่อกี้เขาปิดประตู รักไก่
ต่อ ก็เอ่อเรื่องของลิฟต์ การออกแบบดีไซน์ก็อันนี้ก็มีวิศวกรเป็นรับรองความปลอดภัยให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบไฟฟ้าต่างๆก็เป็นอะไรที่ดูแลรักษาง่ายมีไว้ที่แกง มีสายกาวลงดินให้เรียบร้อยมี mark สายอะไรให้เรียบร้อยลิฟต์ตรงนี้ทั้งหมดนี้จะใช้ไฟ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ไม่มีคำว่าไฟดูดนะครับเพราะว่ามันถังมันแตก ครับไม่มีคำว่าไฟดูด เรียบร้อย